สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเพาะถั่วงอกในกล่องใส่ปากกา ใช้เวลา 3-4 วัน ขั้นแรกเตรียมกล่องปากกาที่ใช้แล้ว ลองมาเช็คดูนะ ว่ามีรูอยู่รอบกล่องปากกาหรือเปล่า หลังจากนั้นแช่ถั่วเขียวทิ้งไว้1คืน แล้วนำเมล็ดถั่วเขียวมาใช้งาน ใส่ถั่วเขียวลงไปในกล่องปากกา อย่าให้ทับซ้อนกันมากเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเน่านะครับ หลังจากนั้นเตรียมผ้ามาห่อกล่องปากกา วางที่ใส่ปากกาลงไป ปิดทับด้วยผ้าให้สนิทมิดชิด รดน้ำให้ชุ่มๆ 3 ครั้งต่อวัน เก็บไว้ในที่มืด เก็บไว้ให้ปลอดภัยนะครับ วันที่ 1 เมล็ดเริ่มงอกแล้วนะครับ วันที่ 2 รากเริ่มยาวขึ้นและอวบขึ้น วันที่ 3 เริ่มโตเต็มที่ วันที่ 4 ยาว พร้อมรับประทานแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปทดลองทำกันดูครับ